สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ อ่าวันนี้ก็จะพามาชมแปลงไผ่ซางหม่นนะครับ ที่ปลูกแบบอ่าใช้เหง้านะครับ นี่นะครับ อันนี้ปลูกได้ประมาณ หนึ่งปีนะครับ ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เหง้าคือ เหง้าคือตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เขาเรียกว่าอ่าแยกจากกอออกมา แยกจากกอออกมาเพื่อเอามาปลูก ปลูกที่ใหม่นะครับ นี่ ครับ แปลงนี้ก็ปลูกไปประมาณสามร้อยกว่าต้นนะครับ อยากทดลองดูว่าระหว่างเหง้ากับกิ่งตอนอ่ะอันไหนโตกว่ากันนะครับ อันนี้คือ อ่าแบบเหง้านะครับ แบบเหง้าครับ นี่ ก็โอเคครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ ไผ่อายุหนึ่งปีนะครับ นี่ อันนี้คืออันนี้คือเหง้าที่เราเอามาปลูกนะครับ ครับ เหง้ามาปลูกเสร็จแล้วเขาก็ออกตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า อ่าที่เรามาปลูกแล้วเขาจะออกมาใหญ่เท่านี้เลยไม่ใช่นะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ เขาก็เติบโตเหมือนกิ่งตอนนี่แหละครับ นี่ครับ แต่การขนส่งค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อยนะครับ แบบเหง้านะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ อ่าแบบเหง้านะครับไผ่ซางหม่น นี่ครับ อยากปลูกทดลองดูครับว่าระหว่างเหง้ากับกิ่งตอนอันไหนโตไวกว่ากันนะครับ แต่ในสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าอ่า พอๆกันนะครับสำหรับ ระหว่างกิ่งตอนกับเหง้านะครับ ครับ การขนส่งกับลำบากกว่าด้วยซ้ำนะครับสำหรับในตัวของแบบเหง้านะครับ นี่หน่อก็ยังออกดีนะครับเนี่ย ก็ได้อยู่ครับขนาดสองนิ้วนะครับ อายุประมาณ อ่าหนึ่งปีนะครับครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ